ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีท่านผู้บังเกิดมีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับ โควิดนะครับ แล้วก็จะมีคุณธรรมอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดโพนสวรรค์ บ้านพญาหนองแดงตำบลยะชาติอำเภอบางยาง จังหวัดนครพนมนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางหา location ถ่ายนะครับ โดยมีพระประหลัด น้ำประสิทธิ์วงใหญ่นะครับ พระวิทยากรกลุ่มใต้ร่มพุทธธรรมนะครับ เป็นผู้อะไรเขาเรียกว่า ตอบปัญหาธรรมนะครับ ซึ่งได้กำหนดหัวข้อว่าอะไรนะโควิด โควิด อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็น่าจะ โอ้ เสียงดังมากครับตรงที่ไปถ่าย ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างกัน นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเนียนมอนนอนนานะครับ <laughs> เอาขาตั้งกล้อง ทั้งสองเลย อยู่บ่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปถ่ายวิดีโอแล้วกัน อันนี้คือผู้ช่วยเรานะครับ เนียนมอน เอาไปทั้งสองเลยครับ ครับ ทั้งสองเลย ไป ตัวนี้ก็ มาเอาขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ รออาจารย์นะครับ อาจารย์กำลังห่มผ้า นะครับ ตรงนี้น่าจะถ่ายไม่ได้เขาทำ ถนนอยู่ เนียนก็ซักผ้า ซักสบงจีวรเขา โอ้เขาสิเรียกตอนไหนวะมอน
ไม่ลุมข่อยเลย
ปัญหาเราตรงนี้เสียงดังเสียงดังมาก โอ้ เรื่องเอาเก้าอี้ให้กระจายนั่งเลย วางไว้ก่อนมอน มีเก้าอี้อยู่บนโรงครัวเนี่ยวะ
นี่อะไร
เสียงอาจารย์นภสิทธิ์นางว่าว ตัวนี้เราก็ได้ตั้งกล้องเรียบร้อยนะครับ มีสมุด2ตัว ตัวนี้เป็นกล้องหลัก และตัวหนึ่งอยู่นู่นกล้องรองนะครับ ก็ กำลังเตรียมการอยู่นะครับผม เดี๋ยวอันนี้เทคแรก คลิปนี้ก็เป็นคลิปธรรมะครับ
เก็บหมดแล้วใช่ไหม
3 2 1 Action
เจริญพรสาธุชนคนใจดีใจงามทุกๆท่าน นับมือไกลไปหนาคือเหื้อไกลจากทา คือไก่ปลาไก่ไก่บาทขันข้อต่อประมาทแท้นอ นับมือไกลไปหนาความชรามาหนาวจอง ทุกลมหายใจเข้าออก ญาติโยมทั้งหลาย ลองดูสิว่า ขณะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้สั่งไว้ว่าให้เรานึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้าออก แต่ทุกวันนี้เนี่ย เรา ไม่ค่อยนึกถึงความตายความเป็นจริงในโลกนี้ว่า สิ่งที่อาตมาภาพ
ตอนนี้ก็ ประมาณ5 นาทีแล้วนะครับ
ทำไมเพื่อนคนนี้ทำไมมีน้ำใจ
อาจารย์ก็นั่งพูดอยู่
เสร็จแล้วก็เขามากันสองคนนะคนหนึ่งให้ขี่หลังอีกคนหนึ่งถือกระเป๋า
อันนี้กล้องหลัก
ทำไมมีน้ำใจเหลือเกินพอช่วงที่เขาพักอาตมาภาพก็เลย ชราที่เรา ล่วงเลยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ใกล้ความตายเข้ามาเรื่อยๆ นะเหมือนกลับเข้าสู่บ้านเก่าเขาเรียกบ้านเก่า ทุกคนจะต้องมี บ้านเก่าอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่รู้จะวันไหน แต่ในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยความตายเนี่ย